นี่คือทีมที่ถูกปลุกชีพขึ้นมาด้วยร็อกสตาร์นะครับก็คือการคืนชีพให้กับเจ้าฟินองเซียให้กลับมาเล่นได้นะ ก็คือแต่เดิมอะฟินองเซียมันตก meta ไปเพราะว่าการเข้ามาของสตาร์ดัสนั่นแหละ เพราะว่าสตาร์ดัสมันลงหัวตัวที่พลังโจมตีสูงสุด แล้วก็ทำการบล็อก buff นะครับทำให้ buff ทุกชนิดรวมถึงโล่นะครับของฟินองเซียเนี่ยมันไม่สามารถทำงานได้เลยฟินองเซียก็เลยใช้งานไม่ได้ เพราะว่าเป้าหมายในการ buff ก็คือเป้าหมายโจมตีสูงสุดในทีมเราเช่นเดียวกันทีนี้ พอเป็นเจ้าล็อกสตาร์ที่มันต้านการบล็อก buff แล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยฟินองเซียก็เลยกลับมาใช้ได้อีกครั้งนะครับกับทีมนี้นะที่ผมเคยทำเอาไว้เมื่อนานมาแล้วเป็นการยืนเดี่ยวของเจ้าซอเบนั่นเองนะครับแล้วก็จะถูก buff โล่ buff ลดเสียหายนะครับรวมถึง heal แล้วก็โจมตีจากฟินองเซียนะครับไปลงหัวซอเบแล้วก็ล็อกสตาร์เนี่ยก็คือนอกจากจะต้านการบล็อก buff แล้วนะครับทำให้โล่กับ buff ไม่สลายแล้วเนี่ยก็ยังเพิ่ม critical อีก 35% ให้กับ ซอเบแล้วก็พอซอเบมันโจมตีหลายฮิตเนี่ยแล้วก็ critical 5 ดอกปุ๊บเนี่ยมันจะทำการ auto heal อ่ะมีตัวโฮลี่นะครับมาเพิ่มเติมในการแทงนะครับแล้วก็สแนปดากอนมีทั้งโล่แล้วก็ต้าน debuff นะครับทำให้ทีมเนี้ย พึ่งพาการออก damage ของซอเบเป็นหลักเลยนะครับก็คือตามที่รู้ๆกันว่าซอเบเนี่ยยิ่งยืนอยู่นานเท่าไหร่นะครับยิ่งสะสม stack แล้วก็ทะลวงเป้าเดี่ยวนะครับตายเป็นทีละตัวนั่นเองทีมนี้จึงเป็นการชูจุดเด่นขั้นสูงสุดของเจ้าซอเบนะครับสมบัติเป็นตำรานกหวีดนาฬิกาสำหรับทีมนี้จะมี topping gimmick เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือเป็น cool time ล้วนทั้งหมดแต่ว่า ในส่วนของฟินองเซียเนี่ยจะต้องไม่มีออฟลอง cool time เลยนะครับเพราะเราจำเป็นจะต้องให้ไล่ตามลำดับ skill ก็คือโฮลี่ไปก่อนแล้วก็มาลงที่เจ้า ล็อกสตาร์นะครับเป็นระดับ 2 ซึ่งการยืนตำแหน่งกองกลางของมันเนี่ยทำให้มันออกตัวที่ต้านบล็อก buff นะครับของสตาร์ดัสได้ ออกได้พอดีนะครับก็คือมันจะออกไล่ปุ๊บ ทุกครั้งที่ก่อนที่เจ้าสตาร์ดัสจะทำการโหม่งนะครับจึงทำการป้องกันการบล็อก buff ได้ทุกครั้ง แล้วก็ควรจะมี cool time ประมาณ 17% ขึ้นไปนะครับเพื่อให้มันออกได้ทุกรอบออฟลอง critical 5% ขึ้นไปเหมือนเดิม ที่เหลือทุกตัวก็จะเหมือนเดิมเช่นเดิมนะโฮลี่ก็เน้นรับรอง cool time แล้วก็ซอเบนเน้นรับรอง cool time นะครับ เจ้าสแนปดากอนก็ไม่ต้องมีลดเสียหาย เดี๋ยวไปทดลองประสิทธิภาพกันนะครับสำหรับทีมนี้
ร้องกันให้สุดเหวี่ยงไปเลย
ตอนนี้ก็คือหลังจากนี้ไปก็คือโล่ของฟินองเซียจะไม่หายแล้วนะครับเพราะว่ามีการต้านการบล็อก buff จากเจ้าล็อกสตาร์เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแค่ลุ้นให้เจ้าตัวซอเบมันยืนถึกให้นานพอนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเก็บให้ในช่วงท้ายแต่ว่าเนี่ยก็คือปัญหาอย่างหนึ่งที่เป็นตัวแปรก็คือล็อกสตาร์มันจะตายเร็วไปหน่อยเพราะว่าดาวมีแค่4ดาวนะ แต่ว่าตอนนี้คือเราเก็บสตาร์ดัสไปแล้วก็คือหมดห่วงนะ เรียบร้อยนะครับหนึ่ง
จะส่งสารแห่งชัยชนะนี้ให้ทั้งหมดได้รู้
แล้วก็เนี่ย damage ก็คือพุ่งแบบล้นๆเลยนะครับที่สำคัญก็คือเจ้าฟินองเซียเห็นอย่างเงี้ยมี damage นะเกิดจากการสะท้อนของโล่ก็คือทุกตัวมันจะระดมใส่โล่ของเจ้าซอเบอยู่แล้วทำให้เกิดการสะท้อนเป็น True Damage จากฟินองเซียเพิ่มเติมด้วยนะครับ อันนี้สักทีมหนึ่งนะ
การต่อสู้ครั้งนี้ให้เป็นหน้าที่ของฉัน
อันนี้เจอกับเจ้าล็อกสตาร์ซอเบนะ
ให้เป็นหน้าที่ข้า
จะบอกว่าการมาของร็อกสตาร์เนี่ยเป็นการปลุกชีพของตัวคุกกี้เก่าๆหลายๆตัวเลยนะให้กลับมาใช้งานได้เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะตัวที่เป็นปัญหาก็คือการบล็อก buff ของสตาร์ดัสนั่นแหละ พอสามารถแก้ได้ปุ๊บเนี่ยสามารถคุณสามารถทำหลายๆทีมที่เป็นตัวเก่าๆกลับมาใช้งานได้เลยนะอย่างตอนนี้ก็เป็นฟินองเซียแล้ว
มองไม่เห็น
อันนี้กรณีที่แย่สุดก็คือซอเบแพ้นะครับแต่ว่าเนี่ยก็มีโอกาสจะเสมอหรือไม่ก็เนี่ย บาง มีโอกาสที่จะล้มเจ้าแก้วมังกรได้ด้วยการปักดาบของฟินองเซียด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นตัวแทงที่ทำ damage ไม่ได้นะครับในช่วงท้ายยังพอจะสู้ได้อยู่
รอดูหิมะแรกได้เลย
ก็สำหรับใครที่ไม่มีตัวแก้วมังกรนะครับกับสตาร์ดัสดาวสูงๆทีมนี้คือแนะนำเลยนะ
คราวหน้าจะลอยไปไหนอีกดีนะ
เป็นทีมที่ดีมากๆนะครับตอนนี้ โอเคขอปิดท้ายอีกสักทีมนะครับ
อาจจะได้เห็นวิวที่ไม่ได้เจอมาก่อนก็ได้
มา
ให้เป็นหน้าที่ข้า ให้เป็นหน้าที่ให้เป็นหน้าที่ข้า ให้เป็นหน้าที่ข้าให้เป็นหน้าที่ข้า เป็นหน้าที่ข้า
นี่ดาวร็อกสตาร์กับซอเบยังน้อยนะ ถ้าเกิดลองคิดว่าดาวสูงๆเนี่ยผมว่าสู้กับระดับบนๆแบบดาวแน่นๆได้เลยอ่ะ เพราะแค่นี้ก็ค่อนข้างจะโหดมากแล้วนะครับ
ความแค้นแห่งดวงดาว
อ่ะคราวนี้ เหลือสตาร์ดัสสู้กับแทงนะครับ
ความแค้นแห่งดวงดาว
เป็นหน้าที่ข้า ฝากที่เหลือด้วย
โอเคก็มีโอกาสแพ้ได้เช่นกันนะครับ แต่อย่างว่าคือเป็นทีมที่ผมว่ากลับมาใช้งานได้เลยนะสำหรับเจ้าฟินองเซียก็ไปลองกันดูได้นะครับ เป็นสำหรับคนที่ถามกันมาว่าเจ้า กรณีไม่มีแก้วมังกรสตาร์ดัสนะครับ ก็ทีมนี้เลยนะครับ ลองไปใช้กันดูสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ